สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mai FreePlay นะครับผม วันนี้ผมมีของจะมา unbox ครับผม เรามารีวิวให้ชมกัน มาดูกันเลยว่าเป็นอะไร นั่นก็คือ ลูกบาสครับ อันนี้เป็นลูกบาสโฟมนะครับ อืม จะเป็นลักษณะนี้ครับ เป็นโฟม เหมือนฟองน้ำเลย แต่เป็นโฟมนะ กดยุบเลยครับ มีความแน่นในตัวครับ อืม แน่นจริง ไม่ได้แบบโยกมาก โอ้ สามารถเอาออกกำลังกายแบบนี้ได้นะ ทุกคน โอ้โห โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเคาะบอลกัน ว่ามันจะเด้งขนาดไหนนะครับผม ครับผม เดี๋ยวจะมาลองเคาะบอลดูนะ มันก็เด้งอยู่นะทุกคน แต่น้ำหนัก น้ำหนักมันไม่ได้หรอก น้ำหนักมันไม่ได้หรอก เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นโฟมนะครับ มันจะเคาะไม่ ไม่อยู่มือด้วยแหละ เพราะมันเป็นโฟม แล้วถามว่าความเด้ง ไม่เด้ง มันเหมือน มันเหมือนลูกบอลที่แบบว่าไม่ได้เติมลมอะ ฟีลนั้นเนี่ย ให้เอาแบบเอามากอดดีกว่า ฝึกอย่างเงี้ยได้ครับ ฝึกเคาะได้ ฝึกเคาะอย่างนี้ได้ ฝึกเคาะ ฝึกชูตได้ปกติครับ และที่สำคัญคือ ข้อดีของมันคือเสียงมันไม่ดังเวลาเคาะ ได้ยินไหม ผมว่ามันค่อนข้างเบาเลยนะ มันก็มันก็จะเป็นโฟมใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะขีด สีดำๆให้แค่นั้นแหละ ให้ดูว่าเป็นลูกบาส ลองหมุนดู หมุนก็จะตกอ่ะทุกคน <laughs> พอจับแล้วมันก็ยวบละเนี่ย โอเคครับผมจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม เอามาลองดูเฉยๆครับว่าเป็นยังไง ไปแล้วครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวครับผม คลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย